หลวงพ่อสร้อย รักษาการเจ้าอาวาสวัดคลองทรัพย์
ของน้าผมพิเศษสุดกว่าใครเลยถ่ายวิดีโอไว้เลยเนี่ย
ได้มีเมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับ
เฮ้ยเงาอะไร เงาอะไร <laughs> ที่ถ่ายวิดีโอ
ครับทางเจ้าภาพขอขอบคุณ ผู้ช่วยโสภินแสงใส ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่13บ้านเขาแหลมในที่ได้ให้เกียรติ เป็นรองประธานในพิธี ทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับและขอกราบขอขอบพระคุณหลวงพ่อสร้อย รักษาการเจ้าอาวาสวัดคลองทรัพย์ ซึ่งได้มีเมตตาเป็นรองประธานฝ่ายสงฆ์ ประวัติของนายโกศลมีกิ่ง ชื่อเล่นว่าตั้ม เกิดเมื่อวันพุธที่ 11 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2530 ที่โรงพยาบาลตำรวจกรุงเทพมหานคร
เออไอที่ตั้งของกูไปไหนวะเนี่ย
เขาให้พี่จักรลง
เป็นบุตรของนายเจียมมีกิ่ง
ว่า เวลาประกาศชื่อ
และนางสบายมีกิ่ง
พี่น้องกับพี่ตั้มอะ
ซึ่งมีพี่น้อง ด้วยกัน
พี่ดาวไปไหนวะ
ทั้งหมด